โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลิศกว่านางเอกทั่วไป มาร์ช จุฑาวุฒิเปิดตัวแฟนสาว หลังฝ่ายหญิงกลัวคนรู้มานานก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิเปิดใจคบสาวนอกวงการ ชมฝ่ายหญิงเข้าใจงานในวงการ แต่ยังไม่พร้อมเปิดตัว ยันไม่ได้ปิดบัง ถ้าเจอก็ขอถ่ายรูปได้ หลังหนุ่มฮอตมาร์ช จุฑาวุฒิออกมาเปิดเผยว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับแฟนสาวนอกวงการ แต่ก็ยังไม่ยอมออกมาคลิกกันก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ถามว่าเขาน่ารักยังไง ก็มีความใส่ใจ เข้าใจกัน ด้วยเราทำงานคนละสายกัน แต่ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ และพยายามเข้าใจธรรมชาติของอีกฝ่าย ถามว่าเป็นยังไงกับการคบคนนอกวงการ จริงๆผมว่าอาชีพไหนก็คล้ายกัน มันขึ้นอยู่กับเรื่องส่วนตัวมากกว่า แต่วิธีการมองการจัดเวลามาเจอกัน ความเข้าใจไม่ว่าจะอาชีพไหน ก็ไม่ได้แตกต่างกัน ก็มีส่วนที่ต้องปรับ ต้องเรียนรู้กัน พอเราโตมาคนละสายงาน ก็ต้องเรียนรู้ แรกๆเกรงมีแฟนเป็นดารา แต่อยากให้อยู่ในจุดสบายใจไม่อยากปิดบังอะไร ยอมรับว่าฝ่ายหญิงกลัวถูกเปิดวาร์ปผมว่าแรกๆนะ แต่พอผ่านไปผมก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องทำให้มันแอบหรืออะไร เราใช้ชีวิตเป็นปกติ เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราแตกต่างจากปกติ ก็คุยกันสักพักว่าจะเปิดตัว ถามว่าทำไมถึงบอกสื่อ ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ปิดอยู่แล้ว และพอมาถึงจุดหนึ่งที่เรามั่นใจ และเราอยากให้เขาสบายใจ และเราก็สบายใจด้วย เลยไม่ได้ปิดบังอะไร เรื่องเผยโฉมหน้า เอาที่ทุกคนโอเค หมายถึงเขาก็ต้องโอเคด้วย เราเอาจุดที่ทั้งคู่สบายใจ ถามว่าเขาไม่พร้อมไหม อาจจะอาจจะคุยกันแล้วครับ มันต้องเอาที่ทั้งคู่สบายใจ เขาก็อาจจะกลัวถูกเปิดวาร์ปด้วย เขาก็แค่รู้สึกว่าเรามีรูป เรามีกันสองคนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปโลก เราก็โอเค ตัวผมโอเค ผมไม่ได้ปิด ผมก็โดนปกติ ถ้าสื่อเจอที่ไหนขอถ่ายรูปได้เลย เข้ามาทักได้เลย ล่าสุดมาร์ชเผยภาพคู่ฝ่ายหญิงอวยพรวันเกิด พร้อมแคปชั่นระบุว่าเป่าแทนซะเลย นอกจากนี้ทำเอาแฟนๆ ฟินไปตามๆกันสำหรับคู่เพื่อนซีอย่างนักแสดงหนุ่มหล่อหน้าใสมาร์ช จุฑาวุฒิ ภัทรกำพล กับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์เรียกว่าทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์สุดๆ หลังจากที่พูดคุยถามตอบกันมาสักพักแล้ว งานนี้หนุ่มมาร์ชมีอึ้งหลังคำถามจากยายเฟิร์นว่าจริงหรือไม่ที่หนุ่มมาร์ชเคยแอบชอบใบเฟิร์นทำเอาเจ้าตัวถึงกับไปไม่เป็น เรียกว่าเสียอาการจนคิดนานเลยทีเดียว จนทางใบเฟิร์นบอกว่าแค่ตอบว่าจริงไม่จริง หรืออะไรไปก็ได้ ทางเจ้าตัวตอบว่าไม่หรอกมันจะเป็นช่วงที่แบบพอจะจืดๆมันจะมีเส้นของมันอยู่ แต่เราไม่ได้ข้ามไป แต่มันอยู่ขอบเส้นทำเอาแฟนๆเขินและจิ้นไปตามๆกันกับคำถามที่เอาทางหนุ่มมาร์ชถึงกับออกอาการเขิน